คลิปนี้เนี่ยทำมาจากใจครั้งหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ปี 2025 เนี่ยเป็นปีที่ถือว่าวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะครับ ลงเล่นทัวร์นาเมนต์เยอะที่สุดปีหนึ่งของการแข่งขัน ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์วอลเลย์บอลสาวไทยเลยก็ว่าได้นะครับ เกือบจะ10ทัวร์นาเมนต์ที่เราต้องส่งทีมชาติลงทำการแข่งขันนะครับ ทั้งทีมชายทีมหญิง ทีมชุดเล็กชุดใหญ่ไประดับโลกไประดับอาเซียนไประดับเอเชียนะครับ สมาคมเนี่ยต้องใช้งบประมาณสูงมาก แล้วก็ต้อง management เนี่ยเยอะมาก แล้วมันทำให้การจัดการต่างๆในปีนี้นะครับ ถือว่าผลงานเนี่ยย่ำแย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับ คือ ประเด็นก็คือเนี่ยครับชุด U16 ของเราเนี่ยที่พลาดไม่ได้ตั๋วไปชิงแชมป์โลกนะครับ มันเหมือนกับการ ไม่สนใจ อะไรบางอย่างหรือเปล่าสำหรับการส่งทีมไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้นะครับ เพราะว่าการซ้อมเนี่ยก็แทบไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วครับ การส่งทีมไปแข่งเนี่ยก็เวลากระชั้นชิดมากนะครับ ได้ลงซ้อมในสนามของประเทศจอร์แดนเนี่ยเพียงแค่1วันเท่านั้น คือไปถึงเนี่ยครับไปถึงช่วงประมาณ2ทุ่มของประเทศจอร์แดนนะครับ แล้วอีกวันหนึ่งเนี่ยได้ซ้อม แล้วมะรืนเนี่ยแข่งขันทันทีนะครับ โอ้เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ค่อนข้างจะโหดมาก แล้วสุดท้ายเนี่ยน้องๆที่ไม่เคยเดินทางไกลเลยเนี่ยบางคนแทบจะไม่เคยนั่งข้ามประเทศเลยนะครับ ก็เกิดอาการ jet lag จนได้ครับ แล้วมันทำให้เนี่ยฝืนร่างกายตัวเองยันแมตช์สุดท้าย ร่างแตกแข่งขันไม่ไหวแพ้ฟิลิปปินส์พลาดตั๋วไปชิงแชมป์โลกที่เราเห็นนั่นแหละครับ ต่างจากฟิลิปปินส์นะครับ ฟิลิปปินส์เนี่ยครับเดินทางไปแข่งที่นั่นเนี่ยก่อนทีมชาติไทยเราถึง3วันด้วยกันไปซ้อมที่นั่น3วันแล้วนะครับ แล้วเราเนี่ยไปซ้อมเพียงที่นั่นเพียงแค่1วันเท่านั้น แล้วฟิลิปปินส์เนี่ยแข่งน้อยกว่าเรา1แมตช์ด้วยนะครับ เพราะว่าทีมในสายของเขาเนี่ยมีเพียงแค่3ทีมเท่านั้น เราเนี่ยมี4ทีมเราแพ้เขาทุกอย่างสมาคม เหมือนกับว่ามั่นใจในตัวเองสูงจนเกินไปนะครับ แล้วทำให้เนี่ยพลาดทัวร์นาเมนต์นี้ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ระยะยาว ที่เราเนี่ยไม่ค่อยถนัดอยู่แล้วนะครับ ที่ตบกันเยอะขนาดนี้นะครับ อันที่จริงวอลเลย์บอลทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราก็พลาดมาโดยตลอดในปีนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะครับที่เราเนี่ยครับ โอ้โหลงเล่นมาเนี่ย ก็แทบจะแพ้ทุกแมตช์ครับแพ้โปแลนด์แมตช์แรกแพ้เบลเยียมแมตช์2-3-1ทั้งที่หวังชนะ แพ้ตุรกีทีมรวมชุดU23ไป 3-0 หลังจากนั้นเนี่ยโชคดีที่สนามนั้นเนี่ยครับ แพ้ <laughs> ชนะฝรั่งเศสมาแมตช์หนึ่ง 3-1 ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยฝรั่งเศส top form ทันทีนะครับ แล้วพอมาสนาม2เนี่ยในเนชั่นลีกนะครับเราแพ้ญี่ปุ่น 3-2 ซึ่งแมตช์นั้นเนี่ยเล่นดีมากแต่หลังจากนั้นเนี่ยฟอร์มออกทะเลเหมือนเดิมนะครับ แพ้อิตาลี 3-0 เจอกับเช็กซึ่งเราจะคาดหวังว่าจะชนะก็แพ้ไป 3-0 เจอกับบัลแกเรียที่เราคิดว่าน่าจะชนะได้ก็แพ้ไป 3-0 ให้ 3-2 ตอนนั้นหลังเราชนฝาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเราเนี่ย ต้องเก็บแต้มให้ได้เพิ่มไม่งั้นเนี่ยจะตกเนชั่นลีกไปนะครับหรือไม่ก็ลุ้นเกาหลี สุดท้ายเนี่ยเจอกันที่สนามที่3นะครับ แพ้อเมริกา 3-1 แพ้เยอรมัน 3-0 หวังว่าจะชนะเยอรมันบ้างครับแพ้ 3-0 เจอโดมินิกันที่เราเคยชนะมาตลอดในช่วงหลังก็แพ้อีก 3-0 จนเจอกับแคนาดาครับ เราแพ้ไป 3-2 ซึ่งเราลุ้นแมตช์เกาหลีไปด้วยและเราต้องทำเซตให้ได้เกินเขานะครับสุดท้ายเราชนะเซตเกาหลีนะครับโห เป็นปีที่ย่ำแย่ปีหนึ่งต้องลุ้นขนาดนั้นหัวใจเกือบวายนะครับเพราะว่า เนชั่นลีกเนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เราเนี่ยครับหาตังเข้าสู่สมาคมทัวร์นาเมนต์หลักของวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางฝั่งของสมาคมเนี่ยซีเรียสกับทัวร์นาเมนต์นี้เยอะมากครับแล้วก็ต้องพะวงกับการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ตอนนั้นเนี่ยครับยังหาสปอนเซอร์จัดการแข่งขันยังไม่ได้แล้วยังไม่ได้ confirm จากทางรัฐบาลเลยครับว่าจะได้งบประมาณอะไรยังไงนะครับ เนี่ย ความกังวลเนี่ยมันรอบด้านมากนะสมพรเนี่ยแกก็พยายามหาเงินมาช่วยทางวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครับเพราะว่าสมาคมเนี่ย ต้องวิ่งแหลกนะครับเพื่อหาสปอนเซอร์เข้ามา support ให้ได้เพื่อจัดการแข่งขันให้ได้นะครับรัฐบาลก็เปลี่ยนอะไรเยอะเหลือเกิน พอเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ CV League ซึ่งก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนี่ยในตอนนั้นนะครับ เราเนี่ยก็ผจญปัญหาแล้วก็สุดท้ายเนี่ย เราก็เสียสมาธิไปแพ้ตู้เย็นจนได้ครับในแมตช์สุดท้ายของการแข่งขันที่ประเทศเวียดนามครับ 3-2 เซต ซึ่งตอนนั้นเนี่ยกระแสตู้เย็นเนี่ยกลายร่างจากชายเป็นหญิงเนี่ย ทุกคนก็พูดกันอยู่ดีแต่มันเหมือนกับว่าถึงแม้ว่าตู้เย็นจะผิดจริงนะครับแต่มันทำให้โมเมนตัมทีมสาวไทยของเราเนี่ยครับ แกว่งไปแกว่งมาก่อนเนชั่นลีกชัดเจนมากนะครับในตอนนั้นนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ แหมแล้วเราเนี่ยทำให้เราแพ้แมตช์ใหญ่ๆเนี่ย อีกครั้งหนึ่งครับในทีมที่เราไม่น่าจะแพ้นะครับ มันยังไม่รวมการแข่งขันอะไรอีกหลายอย่างครับอย่างเช่นวอลเลย์บอล U19 ชิงแชมป์โลกที่เราเนี่ยโม้กันว่าเรามีตั้งแคปโหม เด็กสูงมาก ไปแข่งขันนะครับท่านผู้ชมครับ ผมจำไม่ได้แล้วตัวผู้เล่นยังไงเนี่ยแต่เราก็เกือบตกรอบแรกที่เราอยู่โผ A นะครับท่านผู้ชมครับในตอนนั้นนะครับ ซึ่งเนี่ยการแข่งขันมันไปแข่งที่โครเอเชียนะครับตอนนั้น เราเนี่ยก็ U19 U21 แล้วผมจำไม่ค่อยได้แล้วชิงแชมป์เอเชีย U19 ชิงแชมป์โลกครับใช่ครับ เราเนี่ยก็ตกรอบ โดยการเกือบจะไม่เข้ารอบนะครับเราเนี่ยตอนนั้น เพราะว่าเราเนี่ยต้องลุ้นยันแมตช์สุดท้ายครับ ในการเจอกับเจ้าภาพโครเอเชียนะครับแล้วเราเนี่ยจำนวนเซตเอาชนะแคนาดาไปได้เข้ารอบนะครับเข้ารอบเป็นอันดับที่4ครับจาก6ทีม คิดดูแล้วเราก็ไปเล่นรอบอะไรนะครับเล่นรอบ16ทีมสุดท้ายในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ตอนนั้นครับที่โครเอเชียแล้วเราเนี่ย ก็แพ้ให้กับทีมชาติ โปแลนด์ไป 3-0 แล้วเราก็ต้องไปลุ้นชิงอันดับที่9แทนแล้วเราก็แพ้ไต้หวันในรอบชิงอันดับที่9ครับ 3-1 สุดท้ายด้วยอันดับที่13นะครับชนะเบลเยียม 3-1 นะครับแหม โอ้โห คือตอนนั้นเนี่ยเราก็อย่างว่าแหละครับ หลายอย่างเนี่ย มัน ทัวร์นาเมนต์มันเยอะจริงๆครับแล้วการเตรียมการของสมาคมเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะต้อง รีบร้อนเร่งรีบและต้องประหยัดด้วยอีกอย่างนึงนะครับเพราะเงินเราเนี่ยก็แทบไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับทัวร์นาเมนต์นั้นเนี่ยเบลเยียมไม่ใช่เบลเยียมบัลแกเรียได้แชมป์โลกนะครับ แล้วพอมาวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกชุด U21 ที่แข่งที่อินโดนีเซียครับท่านผู้ชมครับที่มีดราม่าตู้เย็น2เนี่ยนะครับ เราก็ส่งทีมไปแข่งครับแล้วเราก็เกือบจะตกรอบแรกเหมือนเดิม รอบนั้นเนี่ยเราอยู่สายเดียวกับญี่ปุ่นบราซิลเบลเยียม แล้วมีไทยนะครับเฮ้ยไม่ใช่เบลเยียมบัลแกเรีย ไทยนะครับชิลีแล้วก็ตุนิเซียนะครับท่านผู้ชมครับ เราเนี่ยดูครับการเข้ารอบเราเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับเฉือนเอาชนะด้วยการเซตได้เนี่ยมากกว่านะครับ ดูดิครับเกือบจะตกรอบเพราะว่าชิลีเนี่ยเซตน้อยกว่าเรานะครับเราเนี่ยได้เซตเยอะกว่าชนะ2แมตช์เหมือนกันนะครับบัลแกเรียก็ด้วยนะครับ นี่ครับต้องวัดกันที่เซตนะครับสุดท้ายเนี่ยเราได้อันดับที่4นะครับโอ้โหเฉียดฉิวมาก เพราะว่าดูครับแบบสุดท้ายเนี่ย เราเจอบัลแกเรียแพ้ไป 3-0 ชิลีเนี่ย ไปพลาดโดนตูนิเซีย ได้ไป1เซตนะครับทำให้ทางฝั่งของชิลีเนี่ยเซตน้อยกว่าเรา1เซตครับเสียเซตมากกว่าเรา1เซต เราเข้ารอบไปเลยครับโอ้ย น่ายินดีสุดๆเลยอะ แหมแล้วดูนะครับทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเราก็เหมือนเดิมเลยครับต้องหลุดไปเล่นรอบ16ทีมสุดท้ายเจอกับทีมชาติจีนครับ ก็แพ้เหมือนเดิมครับแต่จากนั้นเนี่ยเราเจอ ไปเล่นรอบชิงอันดับ9ครับเราชนะอินโดนีเซียนะครับแล้วก็ไป แพ้เช็ค 3-2 ในรอบชิงอันดับที่9ทำให้เราต้อง ไปเล่นรอบไหนล่ะครับไปเล่นรอบชิงอันดับที่11แล้วเราก็ได้อันดับที่12ครับ ในทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับเล่น แหม ยังไม่รวมนะครับท่านผู้ชมครับยังไม่รวมวอลเลย์บอล Youth Asian Youth Game ครับที่เราแพ้อินโดนีเซียในรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งแมตช์นั้นเนี่ยเล่นออกทะเลกันแบบสุดๆอย่างที่เราเห็นกันคล้ายๆกับ U16 รอบสุดท้ายนะครับอาการเด็กไม่ฟิตเนี่ยมันกำเริบ เหมือนเดิมครับ คือแต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันปัญหาความฟิตของนักกีฬาไทยเนี่ย มันนับวันเนี่ยมันยิ่งรุนแรงนะครับท่านผู้ชมครับ เหมือนกับว่าเราเนี่ยฝึกแต่พละกำลังแบบ ระเบิดตุ้มตามนะครับไอ้เรื่องความแข็งแกร่งของร่างกาย ที่จะยืนระยะได้เนี่ยเหมือนกับว่านักกีฬาหลายคนเนี่ยยังไม่มีเลยนะครับหลายคนกระโดดแทบไม่ขึ้น Asian Youth Games เนี่ยเหมือนกันเลยครับแต่สุดท้ายเนี่ยเราคว้าอันดับที่3ได้โดยการเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับส่วนอินโดนีเซียเนี่ยที่ไปชิงที่1เนี่ยก็แพ้กับอิหร่านไปโอ้ เราเนี่ยเศร้ามา2เดือนติดๆแล้วนะครับในวอลเลย์บอล ทีมเยาวชนแล้วก็ทีมเยาวชนเนี่ยถือว่าผลงาน แย่กว่าที่เราคาดหวังเอาไว้ประมาณหนึ่งครับถือว่าเยอะมากเลยดีกว่าครับ ชุด U16 เนี่ยที่พลาดไปชิงแชมป์โลกเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าในรอบ 20 ปีเลยก็ว่าได้ครับแต่ก็สมาคมก็น่ายินดีเลยครับเพราะว่าปี 2027 เนี่ย ก็ได้ประหยัดงบประมาณนิดนึงแล้วครับในการส่งวอลเลย์บอลหญิงไปชิงแชมป์โลก แหม ยังไม่รวม วอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกครับที่ถึงแม้ว่ารอบแรกเนี่ยจะเข้ารอบไปได้นะครับด้วยการ เอาชนะ หลายทีมด้วยกันเอาชนะตั้งแต่อียิปต์ชนะไป 3-1 แหม 3-1 มันก็ดูไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ เอาชนะทีมชาติสวีเดนไป 3-0 นะครับแบบที่โอ้โหโคตรมันแล้วก็เกือบเอาชนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับแพ้ไปเพียงแค่ 3-2 เซตเท่านั้นซึ่งแมตช์นี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชมครับ ทำให้เราเข้ารอบ16 ทีมสุดท้ายเนี่ยไปเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นครับซึ่งแพ้ 3-0 เซต เหมือนเดิมครับเราเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นแพ้ตลอดอยู่แล้ว แม้ส่วนทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยหลุดไปเจอกับเซอร์เบียซึ่งเซอร์เบียเนี่ยก็ขนดาวรุ่งมาซะเยอะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่า ตัวตีระดับโลกชื่ออะไรแล้วบาดเจ็บไปครับชื่อ ที่ติดที่ปลายปากชนะเซอร์เบียไป 3-2 นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเนเธอร์แลนด์ก็ไปเจอกับญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นก็ชนะได้อีกครับ 3-2 เซต นี่แหละครับ เราเนี่ยปีนี้ถ้าเรียนกันตามตรงนะครับไม่มีทัวร์นาเมนต์ไหนที่เราจะเซอร์ไพรส์ด้วยชัยชนะเลยแม้แต่แมตช์เดียวนะครับแมตช์ที่เราเซอร์ไพรส์ที่สุดเนี่ย ก็น่าจะเป็น2แมตช์แล้วครับที่ผมพอจะนึกออกครับก็คือไทยเนี่ยชนะฝรั่งเศสไปได้ ในเนชั่นลีกนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยโอ้แต่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาอันดับห่างจากเราเยอะมากนะครับในอันดับห่างจากเราเนี่ยประมาณ 2-3 อันดับนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยแซงไปแล้วนะครับ แล้วก็แมตช์ที่เจอกับทีมชาติแคนาดาในแมตช์สุดท้ายที่เอาชนะ 3-2 นะครับที่เอาชนะ ที่แพ้เนี่ยแต่เซตเราเนี่ยชนะเกาหลีนะครับ แมตช์นั้นเนี่ยก็ถือว่าเซอร์ไพรส์แบบเพลียๆครับ นึกออกใช่ไหมครับแล้วแมตช์ที่เซอร์ไพรส์จริงๆเนี่ยก็อีกแมตช์นึงก็คือในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครับ ที่เราเนี่ยเอาชนะทีมชาติสวีเดนไป 3-2 ครับที่แหมสวีเดนเนี่ยตัวอยู่ในอีกลีกอิตาลีกันเพียบนะครับ มีทั้งฮักพี่ฮักน้องนะครับ รวมถึงตัวที่อยู่ในลีกใหญ่ๆเนี่ยเพียบแต่อันดับโลกเนี่ยเขาอาจจะไม่เท่าเรานะครับเพราะเขาเนี่ยไม่ได้โควต้าเนชั่นลีกมาทำให้แต้มเนี่ยเขาน้อยกว่าเราประมาณนึงเขาอยู่ที่รู้สึกตอนนั้นเนี่ย26ของโลกนะครับ แหมเราชนะ 3-2 เซตได้ซึ่งเป็นแมตช์ที่เซอร์ไพรส์มาก อีกแมตช์นึงแต่ถ้าคนภายนอกเขาดูเนี่ยอันดับโลกมันห่างกันนะครับทำให้ความเซอร์ไพรส์เนี่ยมันก็แหม คือปีนี้เนี่ยเอาชนะทีมที่ ranking ดีกว่าเนี่ยไม่ได้เลยแม้แต่ทีมเดียวนะครับ รวมถึงชุด U ต่างๆที่ไปแข่งนะครับก็ต้องเอาตัวรอดจากทีมที่ ชุด U19 ที่ไปชิงแชมป์โลกกับชุด U21 นะครับที่ไปชิงแชมป์โลกเนี่ยก็ต้องเอาตัวรอดจากทีมที่อันดับโลกต่ำกว่าเราเนี่ยแบบโอ้โหหัวฟัดหัวเหวี่ยงตลอด แล้วทีมที่อันดับโลกใกล้เคียงเราเนี่ยเราก็ชนะไม่ได้เลยแม้แต่ทีมเดียวนะครับในชุด U ต่างๆนะครับรวมถึงชิงแชมป์เอเชียด้วยนะครับที่ประสบความล้มเหลวมาใน U16 นะครับ โอ้โห เล่าเนี่ยผมยังปวดหัวเลยครับในปีนี้แถมปิดท้ายเนี่ยแต่ผมว่า ทางสมาคมเนี่ยเขาก็น่าจะ อยากปิดท้ายปีนี้เนี่ยด้วยซีเกมแบบสวยๆนะครับเหมือนกับทุกทัวร์นาเมนต์เนี่ยถูกปล่อยผีมาหมด นอกจากวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนชั่นลีกแล้วก็ซีเกมเนี่ยครับที่เขาเนี่ยอยากจะเน้นจริงๆให้มันเนี่ยได้อยู่ในผังตามที่ต้องการส่วนทัวร์นาเมนต์อื่นเนี่ยผมว่าเนี่ยสมาคมน่าจะร่างแตกไปนานแล้วก็คือไม่สามารถดูแลทีมได้นะครับเพราะว่า ต้องใช้ทรัพยากรทั้งโค้ชทั้งนักตบทั้งกลุ่มสตาฟเนี่ยทั้งใช้เวลาในการซ้อมเนี่ยสูงมากนะครับและไม่น่าจะบริหารได้ตั้งนานครับเพราะว่าหน่วยงานเนี่ยมันเล็กมากจนเกินไปครับการที่จะส่งทีมไปขนาดนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นเรื่องที่เกินตัวไปเยอะพอสมควรทีเดียวนะครับแหม วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยบ่นแล้วเหนื่อยใจจริงๆคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแหมดูบอล7สีเนี่ยแต่มันก็แอบเศร้าในวอลเลย์บอลครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับ